วันนี้พี่ต้นกล้าพาเพื่อนๆมาที่ตลาดท่ามอญหรือลาดท่ามอญครับ ที่นี่มีทั้งอาหารคาวหวาน อร่อยทุกอย่างเลยครับ อีอีมีสาวๆปั๊มแป้งที่หน้าพี่ก้าด้วยครับ ไม่รู้ดอกอะไร นี่ครับปลาหมึก กินเข้ามานี่ อือหือ หอมคลุ้งเลย ยาวยาวรีดรีดฝีมือไม่ธรรมดาครับ พ่อค้าแม่ค้าที่นี่จะใส่ชุดพื้นเมืองนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลย ขนมหลายๆอย่าง อาหารหลายๆอย่างถือว่าสุดยอด มีพื้นที่ให้เด็กๆได้แสดงความสามารถด้านดนตรี สามารถสนับสนุนทุนการศึกษาได้ครับ เพิ่มความหวานเย็นกับน้ำลำไยแก้วใหญ่
ครับ ค่ะเด็กเดียวอีไม่มา สบายดีนะลูก
โห ปลาทอดร้อนๆ ว่าแล้วแม่ เช็ดให้ดูหน่อยดิ ส่วนผมก็ใช่ย่อยครับ